สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวสรวรรณฤทธิ์โพค่ะ เป็นหัวหน้าโครงงานค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวจันจิราดันชเอมเป็นเลขาค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสุวรรณชนกดวงรัตน์เป็นสมาชิกค่ะ
โครงงานของเรานะคะ ชื่อว่าแผ่นรองแก้วเก๋ๆรักธรรมชาติมาและความสำคัญของโครงงานนะคะ เนื่องจากในปัจจุบันนะคะ มีคนที่ใช้แผ่นรองแก้วที่เป็นพลาสติกเยอะมากขึ้นนะคะ เราจึงคิดที่จะทำแผ่นรองแก้วที่รักธรรมชาติมากขึ้นค่ะ ใช้เวลาในการย่อยสลายน้อยลงนะคะ แถมยังเป็นมิตรต่อธรรมชาติมากขึ้นค่ะ โดยแผ่นรองแก้วของเรานะคะ จะทำมาจากวัสดุธรรมชาติ ช่วยในการลดโลกร้อน และยังมีลวดลายที่สวยงามมากด้วยค่ะ
วัตถุประสงค์นะคะ 1. เพื่อศึกษาวิธีการประดิษฐ์แผ่นรองแก้วจากธรรมชาติค่ะ 2. เพื่อศึกษาความพึงพอใจของผู้ใช้แผ่นรองแก้วเก๋ๆและธรรมชาติค่ะ ขอบเขตของโครงงานนะคะ ตัวแปรต้น แผ่นรองแก้วที่ผู้จัดทำประดิษฐ์ขึ้นมา ตัวแปรตามความพึงพอใจของผู้ใช้แผ่นรองแก้วเก๋ๆและธรรมชาติค่ะ ตัวแปรควบคุมคือ 1. ขนาดไม้ไผ่และความหนักของไม้ไผ่ 2. อายุการใช้งาน ประชากรนะคะอยู่ระหว่างอายุ 20 ปีขึ้นไปค่ะ กลุ่มตัวอย่างนะคะ 20 คนขึ้นไปค่ะและส่วนราคานะคะก็ 35 บาทค่ะ
และอุปกรณ์ในการทำนะคะ ก็จะมีดังนี้ค่ะ 1. ตอกค่ะ 2. ปืนกาว กาวแท่ง หรือกาวร้อนค่ะ 3. สีน้ำหรือสีโปสเตอร์ค่ะ 4. สเปรย์เคลือบเงาค่ะ 5. กรรไกรค่ะ 6. เศษผ้าที่เย็บแล้วค่ะ
วิธีการทำนะคะ หยิบตอกมา2เส้นวางในแนวนอนค่ะ และหยิบอีกเส้นนึงมาขัดกันวางในแนวตั้งค่ะ และหยิบอีกเส้นนึงมานะคะ ขัดกันเหมือนเดิมค่ะ ขัดให้สลับกับเส้นที่แล้วนะคะ แล้วยุเข้ามาให้ชิดกันค่ะ แล้วก็ค่อยๆเพิ่มไปทีละเส้นนะคะ ทั้งแนวตั้งและแนวนอนค่ะ ขัดกันอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะคะ จนได้ขนาดที่พอใจค่ะ จัดให้ตรงกันนะคะ เรียบร้อยค่ะ หลังจากที่เราสานเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะทำการแปะกาวรอบๆนี้ค่ะ 4 มุมนะคะ จากนั้นก็ตัดออกเลยค่ะ นี่ก็คือที่เราตัดเสร็จแล้วนะคะ จากนั้นเราก็นำไปตกแต่งให้สวยงามค่ะ ตามที่เราชอบเลยค่ะ อันนี้ก็ค่ะ คือผลงานที่เราตกแต่งเสร็จแล้วนะคะ จากนั้นก็นำไปฉีดสเปรย์เคลือบค่ะ เคลือบเสร็จแล้วนะคะ ก็ทิ้งไว้ประมาณ 10-15 นาที จนแน่ใจแล้วว่าแห้งสนิทค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็นำเศษผ้ามาเก็บขอบค่ะ อย่างนี้นะคะ จากนั้นนะคะ เราก็เอาผ้าปิดขอบค่ะ แล้วก็แปะกาวนะคะ แปะให้ครบทุกมุมนะคะ นี่นะคะก็คืออันที่เราแปะขอบเสร็จเก็บขอบเสร็จแล้วค่ะ
ถอดบทเรียนหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนะคะ ก็จะมี2เงื่อนไขค่ะ ได้แก่ความรู้และคุณธรรมค่ะ ความรู้นะคะก็1รู้วิธีการและขั้นตอนในการทำค่ะ2ค่ะรู้อุปกรณ์ในการทำค่ะ3ค่ะรู้ระยะเวลาในการทำค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นคุณธรรมค่ะ1มีสติสมาธิค่ะ2มีความซื่อสัตย์สุจริตค่ะ3มีความพยายามค่ะ4มีความอดทนค่ะ5ใฝ่เรียนรู้ค่ะ
สามหลักการนะคะ ก็จะมีความพอประมาณ ความมีเหตุผล และมีภูมิคุ้มกันในตัวที่ดีค่ะ ความพอประมาณนะคะ ก็จะมี 1. ช่วงวัยในการทำเหมาะสมค่ะ 2. ระยะเวลาในการทำเหมาะสมค่ะ 3. วัสดุอุปกรณ์ในการทำเหมาะสมค่ะ ความมีเหตุผลนะคะ ก็จะมี 1. นำองค์ความรู้ที่มีอยู่แล้วมาพัฒนาต่อยอดค่ะ 2. สามารถนำไปสร้างรายได้และเป็นอาชีพเสริมได้ค่ะ ความมีภูมิคุ้มกันที่ดีในตัวนะคะ ก็จะมี 1. เตรียมความพร้อมของวัสดุอุปกรณ์ในการทำ 2. ทักษะกระบวนการในการทำ 3. ระยะเวลาในการทำเพียงพอค่ะ
4 มิตินะคะ ด้านวัตถุก็จะมี 1. สร้างแบบอย่างที่ดีในการทำแผ่นรองแก้วค่ะ 2. สร้างรายได้และเพิ่มมูลค่าของวัสดุอุปกรณ์ที่ทำด้านสังคมนะคะ ก็จะมีสร้างแหล่งเรียนรู้ภูมิปัญญาค่ะ ด้านวัฒนธรรมนะคะ ก็จะมี 1. อนุรักษ์ความเป็นไทยในเรื่องจักสานค่ะ 2. สร้างวัฒนธรรมในองค์กรให้มีความปรองดองกันค่ะ 3. การใช้ผลิตภัณฑ์วัสดุอุปกรณ์ในชุมชนเป็นการอนุรักษ์ธรรมชาติค่ะ ด้านสิ่งแวดล้อมนะคะ ก็จะมี 1. การใช้วัสดุอุปกรณ์จากธรรมชาติค่ะ 2. อนุรักษ์พันธุกรรมพืชค่ะ 3. ลดการใช้พลาสติกในการทำแผ่นรองแก้วค่ะ
และสุดท้ายนี้นะคะ โครงงานนี้ก็จะไม่สามารถเกิดขึ้นได้เลย ถ้าขาดอาจารย์ที่ปรึกษาสองท่านนี้นะคะ
อาจารย์ท่านแรกนะคะ ก็จะเป็นอาจารย์ชวีวันดาวเรืองค่ะ แล้วก็อาจารย์ท่านที่สองนะคะ ก็จะเป็นอาจารย์สุธิดาทับจากค่ะ พวกเราก็ขอขอบคุณค่ะ